ดมหาดมหา
เบิ่งดูว่า ห้อยหยังวะ
ดมหาดมหาดมหา
ดมหาไปดมหาไป เออขวดน้ำ <laughs> ไปขวดนะ
ไปดมหา ดมหาดมหาดมหาไปดมหาดมหา
เบิ่งดูห้อย ไปไป เบิ่งห้อย
เออหอยเล็บขูดเลยว่ะเนี่ย
ห้อยเล็บห้อยกวางกะวะ
อืม
เบิ่งห้อยเล็บ มันคือโตอิหยังนี่เบิ่ง แปดเอิดเติดอยู่ ห้อยมันนอนตัวนี่
ไปเร็วดมหา
จะว่ากวางวะ ฮะจะว่ามันกวางวะ มองพุ่นน่ะไม้แตกเอเละ เบิ่งร่องรอย เปลี่ยนเอิดเติดวะ อิหยังวะ มันคือห้อยหยัง